โอ้โหก็ตัวนี้เรื่องนี้สนุกมาก เห็นช่วงนี้กำลังดังๆเลยอะโอ้โห โอ้ยสนุกจังเลยโอ้โหตัวอะไรเนี่ยโอ้โหไปไปตรงนู้นแล้ว โหพระเอกกลับไปทางไหนบ้างเนี่ย
มองคอนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ใครวะเนี่ย
มองคอนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ใครมาเรียกขอไปดูก่อนใคร
มองคอนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เอ้ยใครใครอ่ะใคร
มองคอนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ใคร
มึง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 โอ้โอ้โอ้
ใคร ใคร
โห
คือใครนะมาทำอะไรกันเนี่ย
มัน เฮ้ยขอเข้าบ้านหน่อยขอเข้าบ้านหน่อยอุ้ยฝนตกไม่เห็นไงเนี่ยโอ้เป็นเจ้า
เอ้ ย
อุ้ยเข้าไปสิ
บ้านแบบไหนเนี่ยอุ้ย เป็นเจ้าบ้านแบบไหนเนี่ย
โอ้ยก็เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ขอนั่งก่อนนั่งคุยก่อนเหนื่อย
โอ้นั่งสบายจังเลยอุ้ยเกมอะไรอ่ะขอเล่นด้วยสิ
เฮ้ยหยุดหยุด
เฮ้ยหยุด
นี่คือวันนี้นะฉันมาที่เนี่ยเพราะว่ามีเรื่องจะคุยด้วย
คืออะไรอ่ะ
คือว่าฉันกับคุณลิลลี่นะ
อ่ะฮะ
ไป โอ้ยรำคาญว่ะ อุ้ยเสียงดังอ่ะ คือฉันกับคุณลิลลี่นะไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งมาไม่ใช่สิมันเป็นคาเฟ่เปิดใหม่
อ่ะฮะ จริงเหรอ
แบบสวยมากเลย
เหรอ
ใช่แล้วคือแบบพวกฉันน่ะอยากไปมากเลยนะ แต่
แล้วมีเงินเปล่าอ่ะ
แต่ว่าได้ข่าวว่าร้านเนี้ยอาหารแพงมากเลยทุกคน
จริงเหรอ
ใช่ฉันคือฉันแบบตกกระป๋องอะนะตลาดก็แบบไม่ได้ทำงานมาหลายวันแล้วว่า
ช่วงนี้ก็ไม่มีตังค์อ่ะเรา
โอ้ยเราก็เอาไปเทรดหุ้นหมดแต่ไม่เคยมาแบ่งเพื่อนเลย
<laughs> จริง
อุ้ยคุณลิลลี่นี่กินแต่ดอกไม้ทั้งวันกินดอกไม้ต่อไปละกั่นไม่ต้องไปหรอก
อืม ใช
นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคือตอนเมื่อกี้ฉันอยู่ข้างหน้าฉันเก็บดอกไม้มาได้
โอ้
โอ้ยนั่นดอกไม้บ้านฉัน
ยมันเป็นเงินหรือไง มันเป็นเงินหรือไงล่ะ
โอ้ยนั่นดอกไม้บ้านฉันนะ
เนี่ย นั่นแหละนายบิวหยุดก่อนสิ
ว่าไง
ก็คือนั่นแหละฉันเลยจะมาถามนายว่านายพอจะมีเงินเหลือไหม <laughs> คือฉันยืมหน่อยดี
ขอคิดแป๊บนึงนะ
อ๋อเพื่อนกันคิดอะไรเยอะแยะ
เอ้ ยแป๊บนึงไม่ใช่ขอคิดก่อนว่ามีเงินหรือเปล่าอืม
ขอเลยขอเลยไม่คืนไม่คืนไม่คืน
ไม่มีอ่ะ
ขอเลยขออ้าว
อ้ออ้อเอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะจำได้นะว่ามีอยู่ในห้องอ่ะ
อ่ะสรุปมีหรือไม่มีอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
มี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 
ตรงไหนอ่ะ
ตามมาตามมาตามมา
เออ
ชิบอืม
ทำไมอยู่นอกบ้านอ่ะ
อ้าวก็มันในห้องลับนี่
หุยห้องลับมันควรจะอยู่ในบ้านเปล่าวะ
โอ้ยอยู่ในสระว่ายน้ำนี่
โอ้โหแรงตรงนี้
โอ้ย
หุยนี่อะไรอ่ะไหนไม่เห็นจะมีห้องอะไรเลยเออ
อืม อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาของแป๊บนึงอยู่ไหนนะ เหมือนฉันจำได้ว่าฉันวาง
เห็นจะมีอะไรเลย
นี่ไง
คืออะไรเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืมเข้าได้เลย ไปเข้ากันอืม
ไหนอะ ไหนวะ
เนี่ย
โอ้โอเค
เดี๋ยวพอไหม
อ่าอ่าโห ไฮเทคจังเลยนะ
ใครมาทุบเนี่ย
ฉันไม่รู้โห ขอเลยละกันนะ ไม่คืน
โอ้ย
อ๋อ
นี่นี่ขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนสิ
อ๋อ ก็ เจ้าของบ้านอนุญาตแล้วไม่ใช่หรอไม่งั้นไม่พามาหรอก
เดี๋ยว
ตามสัญญาไม่คืนนะ
อย่าพึ่ง
อะไร
ต้องคืน
โอ๊ยก็นายก็ฉันบอกนายแล้วว่าขอเลยไม่คืน
อย่าเป็นอย่าเป็นเหมือนตะข่าวนะธุรกิจหมื่นล้านอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ข่าวอะไรวะ
หมื่นล้านอะไร
ข่าวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นขุดแล้วนะดีมากทำดีมาก
เอ้ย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 แล้วตีตายเลย
โอ้ยคุณลิลลี่นี่ โห
เอาให้หมดตัวเลยเอ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
โห
โอ้ยมรดก
คุณลิลลี่นี่ไวใช้ได้เลยเนี่ย
โอ้มรดกฉันเอ้ย นี่อย่าอย่า
ฉันไม่มีเลยนะดูสิฉันมีทองอันเดียวเองนะฉันส่งให้
อืมก็คือของฉันนั่นแหละ
อ่ะอ่ะอันนี้อ่ะคืนแล้วคืนแล้ว
ไม่ให้ขึ้นด้วย
อืมทำไมอ่ะคืนแล้ว
ไม่ให้ขึ้น
คืนแล้วจ้า
แต่ว่าเออ
ฉันคืนแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะเงินมันดูหายไป
นั่งไงนั่งไงนั่งไงอยู่ที่คุณลิลลี่น่ะ โอ๊ยงั้นฉันไปก่อนนะ
ขึ้นไม่ได้เอาเงินคืนก่อน
รู้ได้ไงว่ามีเนี่ยโอ้ยไป
ก็มันไม่เต็มกล่องนะปกติมันจะมีเต็มกล่อง
งั้นนายเป็นคนเอาเงินไปละกันแล้วก็ไปเลี้ยงพวกฉันโอเคปะ
สามชั่วโมงผ่านไปเร็วเหมือนโกหก
โอ้
หุย
ยที่นี่สวยจังเลย
ที่นี่มันสวยจังเล ย
ในที่สุดก็มาสักทีโอ้โห เฮ้ยตรงนั้นมีนักร้องด้วยขอไปร้องเพลงก่อนนะไหนไหน
โอ้ ยอย่าคนนั้นคนนักร้องระดับโลกนะ
เอาจริงเหรอขอโทษด้วยนะคะ
โอ้
อุ้ยไม่รู้เรื่องเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ชื่ออะไร
คุณลิลลี่ขอโทษด้วยนะคะอันนี้ดอกไม้ค่ะขอโทษที่มารบกวน
อุ๊ย ดอกไม้ ดอกไม้ โอ้โหดอกไม้
โอ้ยคุณลิลลี่
ไปแล้ว
โอ้ย
อืมอืมอืม
คุณลิลลี่ อย่าเนี่ยมันเต็มร้านไปหมดเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
ใช่ใช่คุณลิลลี่ขึ้นร้านกันเร็วเก็บทองไว้กินข้าวก่อน
อืมอืมอืมโอ้ย อืมอ๋อแจะแจะโถ
โอ้ยพี่พี่ เอ้ยไม่ใช่ดิคุณลิลลี่
งำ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  อ่า
คุณลิลลี่อ่ะเดี๋ยวต้องโดนล้างจานหรอก
อืม
ใช่ใช่รีบขึ้นไปได้แล้ว
โอ้โห พอก็ได้
เผลอๆถ้าไม่โดนล้างจานอาจจะโดนเสียเงิน
โอ้ย
ก็ได้
รีบเข้าไปสิ
โอ้ยโอเค
เฮ้ยโอ้โหย
โอ้ยหยุดนะหยุ
โอ้โหย
ดหยุด หยุดนะหยุดหยุดนะ
พวกนายทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ ถ
โอ้ย
โหแต่วิวนี่ก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้
จริงด้วยนะ
เฮ้ยแต่คุณลิลลี่
สวัสดีครับจะเอาอะไรดีครับโอ้ย
ไอ้คุณลิลลี่ไม่ใช่เจ้าของร้านสักหน่อย
โอ้ยมั่วตัวจริงๆเลย
ไอ้โถ
มาตัวถั่วแปะ
ไอ้โถ ขี้นกกันจังเลย
เฮ้ย ขี้นกอะไรเรา
ขี้งก
อ้าว
ขี้ไข่แอะ
นี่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 นายบิว
อะทำไม
คือฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันน่าจะต้องขอตัวไปข้างนอกก่อนพอดีฉันหิวมากเลยเดี๋ยวฉันไปซื้อหมูปิ้งข้างหน้าบ้านกินก่อนนะโอเคป่ะ
ไอ้มันไม่มี
นายนายกินที่นี่กันไปเลยโอเคไหม
โอเคโอเคอย่าลืมกลับมานะ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวฉันกลับมานะนายกินไปเลยฉันรอไม่ไหวแล้ว
โอเคเฮ้ย
นั่งนี่เลยไหนอาหารอาหารนี่
เฮ้ยคุณลิลลี่ตื่นได้แล้วคุณลิลลี
โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย
่ โอ้ย มันอยู่ในห้องกินข้าวนะไม่ใช่ห้องนอนนะเฟ้ย
โอ้ยนอนต่อดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยตื่น
โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่เวลานอนนะนี่เวลากินข้าว
ขอโทษนะคะเฮ้ยขอโทษที่รอนานค่ะพอดีฉันเป็นเอ่อพนักงาน
ครับครับ
โอ้ย
ที่นี่ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีคะ
ผักทอดมีใครให้ผักทอดอะไรบ้าง
เฮ้ยเรามีเมนูไหมเนี่ย
เมนูเหรอคะเออเมนูก็จะมีเป็นพวกแบบว่าเนื้อผัดสเต็กอะไร
ดอกไม้ทอด ดอกไม้ทอดนะคะ
เอ้ย
ดอกไม้ทอดก็มีนะคะเดี๋ยวฉันขอไปหาเมนูมาให้ก่อนรอสักครู่นะคะ
มีดอกไม้ทอดไหมอ่ะไหนอะดอกไม้ทอดอะขอดอกไม้ทอดหน่อยดิดอกไม้อะ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดอกไม้อะ
มีมีค่ะมีมีมี
อ่างั้นดอกไม้
นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นๆได้ไหมล่ะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเด็ดมาจากข้างในให้นะคะ
เด็ดเลยเหรอ
เออรอสักครู่นะคะจริงๆคุณผู้ชายที่นี่มีสเต็กหมูสเต็กเนื้ออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะคุณผู้ชายรับอะไรเดียคะ
นี่
โอ้ร้องเป็นเพลงเลยขอโอ้ยนานทำไมเนี่ยเมื่อไหร่อาหารจะมานะ
อ๋อมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอันนี้เป็นน้ำเอ่อองุ่นของคุณผู้ชายนะคะแล้วก็อันนี้เป็นน้
โอ้ย
ดอกไม้
ำดอกไม้ลาเวนเดอร์จากประเทศอเมริกาค่ะ
โอ้
โอ้ย
ย ไหนไหนไหนดูดิดูดิ
ไม่มีจากประเทศไทยมั้งเหรอ
ฮะโอ้
ไม่มีลาเวนเดอร์ค่ะ
ดอกไม้
ใช่อันนี้ดอกไม้ทอดค่ะ
ดอกไม้ โอ้โหน่ากินจังเลยงำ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 
อ้าวว่าแต่สเต็กผมเรา
งำงำงำ
โอ้ยกินเบาๆหน่อย
งำ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
โอ้ ย นิดนึงนะนิดนึง
อร่อยขนาดนั้นเลยไง
โอ้ยนิดนึงนิดนึง
นี่โห
อ่าสเต็กเนื้อของเอ้ยสเต็กหมูของคุณผู้ชายมาแล้วนะคะนี่ค่ะ
อันนี้สรุปสเต็กหมูหรือสเต็กเนื้อ
สเต็กหมูสเต็กหมู
อ๋อฮิฮิฮิ
เฮ้ยไอ้ดอกไม้ข้างในกินได้ไหมอ่ะ
อะ
ข้าง
โอ้ย
ดอกไม้ค่ะ
ในอ่ะไปกินข้างในเลยได้ไหม
คุณลิลลี่ไม่ได้
ไม่ได้นะคะคุณลูกค้า
อ๋อ โธ่เอ้ยงำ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 กินนี่ก็ได้งำงำงำ
โอ้โห
ชื่นใจจริงๆเลย
แต่อันนี้ก็อร่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคือนี่อร่อยจัง
โอ้ย
เออดิฉันขอเก็บเงินก่อนได้ไหมคะทั้งหมดก็จะเป็น ห้าพัน บาทนะคะ
โอ้ยผมรวยเอาเพชรไปเลยนี่โหย
โอ้ยขอบคุณนะคะพอดีว่าแฟนฉันมาแล้วมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอรีบกลับบ้านก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ย
เอออ้าว รีบจัง เอ้ยว่าแต่นายบิวดอกไม้ข้างในนี่กินได้ไหมน่ะเรามีที่ทุบนะ
เฮ้ย อย่าโหยังเตรียมที่ทุบมาอีกเว้ยเตรียมพร้อม
โอ้ย
ไอ้พวกนายทำไร
จริงๆ
โอ้ยโอ้โห
ฉันเห็นนะ
ทำไมเหรอ
เฮ้ยลิลลี่กลับมาก่อน
มาช้า
ฮะ
ฉันเห็นนะที่พวกเธอพวกเธอจะขุดกระจกบ้านฉันใช่ไหม
แต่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 ฉันไม่ได้ขุดนะ
มามา มา
ยายลิลลี่จะขุดกระจกร้านฉันใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าฉันยังไม่ได้บอกเธอสิจริงๆแล้วที่ฉันพามาวันนี้เพราะฉันจะมารีดขุดไงเงินพวกแกไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆแล้วที่นี่คือร้านของฉันเองนะ
ฮะ
อ้าว
เอาโอ้ก็ว่าอยู่ฮะ
งั้นถ้าร้านของเธองั้นฉันก็ขุดได้อะดิ
ก็ว่าเฮ้ย เฮ้ยคนเล่ลี่อ่ะนี่โห
โอ๊ย
ยายคนนี้นี่
นี่กระจกแพงนะคนเล่
ฉัน ฉันอุตส่าห์เตรียมเมนูดอกไม้ไว้ให้เธอ
นี่เดี๋ยวดักทางนี้เลย เฮ้ยหยุดนะ
โอ๊ยโอ๊ย
หยุด
ใจเย็นใจเย็นโอ๊ย
เธอลองคิดดูสิว่าถ้าฉันน่ะไม่ใช่เออเจ้าของร้านนี้จริงๆอ่ะจะมีเมนูดอกไม้ทอดที่เธอชอบได้ไงยายลิลลี่
โอ๊ย
โอ้ยก็ว่าแปลกๆอยู่
โอ๊ย โอ๊ยอย่าตีพอได้แล้ว
โอ้ยนายบิวนายนี่ก็ตีเยอะแล้วเนี่ย
เอาก็กำลังแค้นไง
อ๋อเหรอขอบคุณมากนะเออช่างมันละกันว่าแต่ลิลลี่นี่กินแก้วเข้าไปหรือเปล่านะ
อื
เผลอ
มน่าจะกินไปแล้วมั้ง
เออฉันไม่เห็นแก้วสักอันเลยอ่ะตกอยู่ที่พื้นไม่มีเลยอ่ะ
เออ โอ้ย
เผลอกลืนไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ตอนวิ่งอ่ะ
อะไร
อะไรนะ
โอ๊ย
คายออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะยาย
นี่
มามัน
บ้า
เอ้ย
คายไม่ได
นี่คน้แบบไหนเนี่ยโอ้โห
มันคาย
นี่คนแบบไหนเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคายดอกไม้ให้ก่อนแต่แก้วคายไม่ได้อะทำไงดีอะ
โอ้ยทำไงดีนายบิวเราต้องเรียกรถโรงพยาบาลแล้วล่ะ
อ๋อมีโทรศัพท์เปล่า
นี่นี่มีดอกไม้
ไม่มีเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อย่า
อะไรนะอะไรดอกไม้อะไร
เขาเด็ดดอกไม้จากของเธอมา
อะไรนะ
อืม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 
น่าดูสิ
อืมอร่อยอ่ะเนี่ยอันนี้อร่อยยังเลยอ่ะ
ฉันไม่อยากหันไปดูเลยฉัน
โอโอเคโอเคขอโทษขอโทษวางที่เดิมเดี๋ยววางที่เดิมใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยววางที่เดิมใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคาย
แกดู
หยุดหยุดได้แล้วนะหยุดได้แล้
เอา พอแล
วห้ยุดหยุด
ว
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเรียกรถโรงพยาบาลก่อนนะ
โอเคพี่เกล
ฉันเรียกรถโรงพยาบาลมาแล้ว
ฉันไม่อยากไปรถพยาบาล
เอ้
หยุดนะ
ยนายบิวแกกลับมา
หยุ
โอ้ย
ดหยุดเดี๋ยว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 โดนหมอผ่าตัด
ไป
เออ
เลย
เออเออ
เฮ้ยนั่นมันรถพยาบาล
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
เฮ้ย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 คนไข้
ปล่อย
เฮ้ย
จะหนีไปไหนโอ้ยรอรอ
ปล่อย
เฮ้ย
ก่อนรอก่อนขับขับรถบ่ทันแน่
เฮ้ยอยู่นะ
โอ้ย
โอ้
ควบคุมตัว
สวัสดีหมอละเอ๊ะ
เฮ้ย
คุ้นคุ้น
อ้าวคุณหมอรามาดอกไม้ติด
โอ้ยหมอ
ลาโม
ตูดนี่
แล้วหมอ
อ้าว
ฉันชื่อลาโม
เฮ้ยดอกไม้
จำชื่อกันไม่ได้สักทีโว้ยฉันไม่อยากเจอพวกแกแล้ว
ดอกไม้ติดตูดดอกไม้ติดตูด อย่ามาดอกไม้อย่าทิ้ง
ฮะอะฮะอะไรนะเมื่อกี้บอกแล้วนะ
ทำไมเอาอย่าตามฉันมา
อ่า
เฮ้ยมีดอกไม้
คนเล่นนี่นี่แหละโอ้ยนี่แหละโอ้ยอย่าไปนะ
โอ้ยลิลลี่นี่ก็ตามเยอะเชียวไม่น่าเชื่อเลยว่าโลกจะกลมขนาดนี้ทำไมฉันจะต้องมาเจอกับคนแบบนี้ด้วยเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวฝังให้อะไหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เลย
เออดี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 เอามันไปเก็บดิโอ้ยมันไล่ฉันอีกแล้ว
โอ้ยแต่ฝังไม่ได้อ่ะ
ว้าย
อ้ายอยู่นะ
โอ้ยนั่นมันรถฉันเอารถฉันคืนมา
โอ้ย
อ๋อฉันได้กินดอกไม้บนรถด้วยนี่นา
โอ้ ยไม่น่าเอาดอกไม้ไว้ในรถเลยโว้ยลงมานะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยฉันทำไมฉันอยู่ตรงนี้เนี่ยออกขอออกก่อนเดินแล้วกัน
เออเดี๋ยวฉันไปส่งลิลลี่เองนายก็ตามมาแล้วกันนะเอาล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลของฉันเองโรงพยาบาล
แม่ทักมา
หมู่บ้านแจ่มใส
ใส่
ใสใสโอ้ย
ใส่มากไหม
ฟังฉันพูดก่อนสิอย่ามาใกล้อย่ามาบังซีนเฮ้ยยายลิลลี่นี่นานะก็ฉันไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะต้องมานั่งตั้งโรงพยาบาลที่หมู่บ้านของเธอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาก่อนหูขอแนะนำโรงพยาบาล
ไหนดอกไม้
โอเคงั้นคุยกับผมก็ได้ฮะ
ก่อนดิ เออไม่เป็นไรนั่นคุยกับนายกันคือฉันนะนะเก็บเงินหอมรอมริบมาเป็นสิบปีเพื่อมาสร้างโรงพยาบาลแห่งเนี้ยแต่ฉันก็ต้องมาสร้างที่นี่โดยเจอยายลิลลี่ต้องมาป่วนโรงพยาบาลฉันทุกวันเนี่ย
แล้วแล้วคุณแล้วคุณไม่รู้เหรอว่าผมอยู่ที่นี่กับคุณลิลลี่อ่ะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะฉันก็แค่มาตั้งแถวชนบทฉันคิดว่านายอยู่ในเมืองอญาทยุทธนะนะ
โอ้ยไม่ได้อยู่
เฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปในโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะตามฉันมา
โอเคครับ
ลิลลี่ไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไหนไม่เห็นมีดอกไม้เลยอ่ะ
โอ้ยรอก่อนรอเดี๋ยวเดี๋ยวมีดอกไม้แบบหูฉันชอบสะสมดอกไม้เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวเอามาให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุ้ณลิลลี่เขาเสพติดดอกไม้เปล่าเนี่ย
ดอกไม
อืมน่าจะใช่
ไปหมดทุกที่แล้วไม่เจอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมาคุยกับหมอก่อนห้องนี้ห้องนี้
อุ้ย
ไหนดอกไม้เหรอห้องนี้มีดอกไม้เหรอไหนอะ
เออมีมี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่
ไหนอะอยู่ในนี้หรือเปล่า
น้ำมันนาฬิกา
หยุดนะ
อยู่ในนี้หรือเปล่า
หยุด
โอ้ยเอานั่งนั่งก่อนจะให้ดอกไม้ใช่ไหม
นี่นี่เออสรุปเรื่องเอาเป็นไงมาไงไหนบอกหมอสิกินแก้วเข้าไปเนี่ย
ดอกไม้อะ
โอ้ย
อืม ก็นั่นไงดอกไม้อะที่เธอโยนไปให้คุณหมอแล้วโม
หมอ หมอพอจะเข้าใจแล้วว่าคนกินแก้วเนี่ยผิดปกตินะแต่ถ้าสำหรับลิลลี่น่าจะปกติดีอ่ะเออยังไงเดี๋ยวคุยไปน่าจะไม่ได้เรื่องเดี๋ยวหมอพาไปห้อง
อืม
ซี ที สแกนเลยแล้วกันนะตามมาตามมา
ดอกไม้อะ
อันนี้เราถึงห้อง ซี ที สแกนแล้วลิลลี่เข้าไป
ห้องนี้มีดอกไม้เหรอไหน
เออมี
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
รอแป๊บ
อืมปิดประตูก่อน
ในในบิวเข้ามาได้เลยนะ
เฮ้ยตรงนี้เหรอเฮ้ยดอกไม้หน้าตาแปลกประหลาดจะกินได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันไม่ใช่
ขอลองกินได้
เฮ้ย
ดอกไม้นั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม อืมโอ้ย
อืม
โอ้ยนั่นมันไม่ใช่ดอกไม้
โอ้ ยคุณหมอลาโมทำไงดีอ่ะ
อืม อ่ะ
ชิปไก่แล้ว หมอว่ามันแย่กว่าแก้วอีกนะเนี่ย
เออจริงด้วย
อ่ะมันกินไม่ได้เหรอ
แทนแทน
คนแบบไหนวะเนี่ย
คนแบบใดวะเอานอนนอนโอ้
แล้วผมต้องไปอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะนอน
เฮ้ยนายนายอยู่ในในนี้แหละ อ๋อโอเคโอเคลิลลี่ก็นอนแล้วเดี๋ยวหมอให้ดอกไม้ยาสลบ
ฮะ ถ้านอนแล้วได้ดอกไม้เหรอไหนดอกไม้อะนอนแล้วดอกไม้ด้วย
มี
โอ้
นะ
มีใจเย็นเย็นใจเย็น
ย อะไรครับ
เฮ้ยรออยู่ดอกไม
อืมนายไม่ต้องห่วงนะนายบิว
้
โอเคโอเค
เดี๋ยวฉันจะให้ดอกไม้ยาสลบกับ
ไอ้อย่าพูด
โอ้
ยายนี่
เลยเบาเลยเอ้ยไม่ใช่
ย นานแล้วนะ
พอ นี
เฮ้ยได้กินดอกไม้เ
่
เฮ้ย
ฮ้ยไหนอื
โอ้ยไหลลงไป
ม
อืม
เลยโอ้ย
ล่องลอยล่องลอยอืมมันไหลเข้าหัวไปละ
เอออืม
อ่าโอเคถ้างั้นเริ่มผ่าตัดกันเลยดีกว่า
โอ้ โอ้ยอือหือ
อืม
ถึงทับอืมฉันว่าไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย โอ้ย
ผ่าเลยผ่าเลยผ่าเลย
เอาเลยเออ
โอ้ย หาย
โอ้ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวหมอราโมจะแสดงมายากลให้ดูนะดูดูความเก่งของหมอแล้วกันนะทุกคน
อ่าโอเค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 
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอานี่นี่เอายืนเอายืน
โอ้
<laughs> แล้วจะโอ้โหอะไรขนาดนั้น เข้าใจว่าหมอเก่งแต่ว่าแบบนี้ก็เขินแย่เลยนะ
อะไรอะไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เป็นไงบ้างลิลลี่
หมอหมอ
รู้สึกไงบ้าง
อ่า
ว่าไง
หมออีกสักรอบไหม
ก็หิวอะอยากกินดอกไม้อีกอะ
โอ้ยมีกินแต่ดอกไม้เอาเป็นว่าฉัน
โอ้ยโอ้ย
ดอกไม้อะ
เอา โอ้ย ฉันเอาดาบออกมาจากตัวเธอได้แล้ว ไงเดี๋ยวจ่ายเงินด้วย
แล้ว
โห
แล้วกันนะ
เออเออเออฮะ
ไม่มีเงินอ่ะ
ดอกไม้
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยให้ได้ไหมอ่ะ
มืดแล้ว
อ่ะนี่นี่จ่ายเงินมาก่อนนะให้ดอกไม้
นี่นี่ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้จ่ายเงินเป็นดอกไม้ได้ไหม
โอ้ยใครเขาจะเอาดอกไม้
โอ้ย
เฮ้ยอร่อยนะ
กัน
จริง
ลองลองลองมีหลายรสด้วย
โอ้ย ฉันไม่ได้เป็นคนกินดอกไม้แบบเธอนะยายลิลลี่
โหย ใช่ เอ้ยเดี๋ยวนะคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจ่ายแบบ diamond เนี่ยมีไหมมีไหม
อ่ะเอาเอา
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ
เออ
มีสิ มีสิ
ไม่มี
โอ้ย
ฮะ
ไม่ได้เอามา
ฉันไม่ได้ทำการกุศลนะเนี่ย
เออ
ฮะ
เฮ้ย
นี่ไม่มี
เดี๋ยวนะเหมือนจะมีอยู่อะเนี่ย
กางเกงเนี่ยนะ
เออไม่รู้อะ
โอ้ยเอาคืนไปเลยฉันไม่เอา อ่า
เฮ้ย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 
ให้ให้ดอกไม้เลยแล้วกัน
โอ้โอ้
เฮ้ยอ๋อ
ถือว่าทำบุญทำกุศลนะ
ดอกไม้แบบใจ
เอารีบๆออกไปได้แล้ว
อืมไปแล้วไปพร้อมไปแล้วขอบคุณค่ะคุณหมอ
เออเออไปซะไปซะ
บ๊ายบายนะครับ โอ้ย
สำหรับใครนะที่เออ
ที่ที่ที่
ดอก
ชอบคลิปนี้นะแล้วก็เหนื่อยกับการดูแลลิลลี่แบบหมอเนี่ย
ที่ชอบที่ชอบกิน
ก็เห็นใจหมอหน่อยนะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด
กด
ดอกไม
subscribe
subscribe
้
เป็นกำลังใจ
กด
อืม
ให้ลาโมด้วยนะ
แชร์
อืมอืม
ใช่ใช่
แล้วก็ บี โฟร์ Family ด้วยนะ
เอ้ยคนคนคนอันคนลิลลี่บางมันก็อ่ะ
เลิกโดดได้ไหม
เออ
นะ
เดี๋ยวไปโดดแทมเบอรีนเอาที่บ้าน
งั้นถ้าใครชอบก็
เออเออหมอมีดอกไม้ไฟฟ้าไหมหมอ
นั่นแหละนะ คืออะไรอ่ะ
ลำลามะมีดอกไม้ไฟฟ้าไหมดอกไม้ที่เป็นไฟฟ้า
ฮะ คืออะไรวะ
ที่ที่มันเป็นไฟฟ้า
คืออะไรวะ
โอ้ยไม่มีไม่มี อ่าปิดคลิปเพียงเท่านี้ เหนื่อยแล้วหมอเหนื่อยแล้วคุยกับลิลลี่ไม่รู้เรื่องนะทุกคนบ๊ายบาย
เนี่ย จริงด้วยนะทุกคนบ๊ายบา
อ่าไฟฟ้าอ่ะ
ย